ค่ะ มาแล้วนะคะ MellaMay
Hello.
Welcome to Smooth หนึ่งศูนย์ห้าจุดห้า ค่ะ ขอกล้องแบบเห็นหน้าเมลานีชัดๆหน่อยได้ไหมน้องเมย์ชัดๆหน่อยได้ไหมคะ เรามีสองกล้องค่ะ ให้เห็นน้องเมย์เต็มๆไปเลยนะคะ
Hello.
คือจริงๆอ่ะเพิ่งก็เกริ่นไปแล้วเนอะว่าน้องเนี่ยเป็นศิลปินที่เรียกได้ว่าเพิ่งอยากให้คุณผู้ฟังได้ทำความรู้จักกันนะคะ เพราะว่าน้องเนี่ยเก่งมากๆ แต่งเพลงเองมาตั้งแต่เด็ก อยากจะรู้จังเลยว่าแบบเพลงแรกที่แต่งเนี่ยตั้งแต่อายุเท่าไหร่
โอ้ maybe แบบ
เพราะแต่งเองทุกเพลงจริงๆนะ
ใช่ค่ะ เพลงแรกก็น่าจะสิบสองสิบสามค่ะ
ว้า
Yeah.
ว ก็เรียกได้ว่าเกิดมาพร้อมกับพรสวรรค์ที่เพิ่งอยากจะให้คุณผู้ฟังได้ค้นพบค่ะ วันนี้มาพร้อมกับซิงเกิลใหม่ If You Can นะคะแต่
ถ้าเธอกระป๋อง
ฮะ ถ้าเธอกระป๋องคืออะไร
If you can.
If โอ้ย
<laughs>
นี่นี่คือแบบฮะถ้าเธอกระป๋องคืออะไร If you can อ๋อโอเคค่ะ นอกจากจะสวย นอกจากจะเก่ง เธอยังตลกด้วยนะคะ แต่ว่าเพิ่งอาจจะแบบช้าไปนิดนึง ยังไง If you can เรามาพูดถึงเพลงนี้กันสักนิดนึงได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ
ว่าเพลงเนี้ยอาจเทียบกับเพลงแรกเลยที่แต่งตอนอายุสิบสองอ่ะ
อือหือ Oh my gosh.
อ๋อ มันแตกต่างกันยังไง คือเนื้อหาที่เราเลือกมามาใช้เป็นแรงบันดาลใจในเพลงเนี่ย
อือหือ
มันแตกต่างกันขนาดไหน คือตอนสิบสองอ่ะ เราแต่งเพลงเกี่ยวกับอะไรอ่ะ
เกี่ยวกับแบบความกดดันมั้ง
อ่า
แต่แบบ เหมือนกับพอแบบย้อนกลับไปดูอะไม่ได้รู้สึกแบบเออแต่รู้สึกแบบอ้อเข้าใจเด็กคนนี้
อ่า
แต่เราก็แบบโตขึ้นจากนั้นแล้วด้วยนะ ใช่
อืม อ่ะ แล้วก็ถ้าเปรียบเทียบล่ะคะ จากเด็กคนนั้นที่เริ่มแต่งเพลงจนมาถึงเด็กคนนี้ เด็กสาวคนนี้เนาะ กับเพลง If You Can เพลงเนี้ยแรงบันดาลใจมาจากอะไรเอ่ย
มาจากแบบความที่อยากเหมือนกับสร้างความมั่นใจให้คนอื่นเพราะหนูเป็นคนที่แบบตอนจะ go out party อะไรอย่างเงี้ยออกเที่ยวกับเพื่อนอ่ะอยากหนูจะชอบเปิดแบบเพลง build build feel build อารมณ์แบบพร้อมแบบเดินสับ
อ่า เดินสับไปเลย
พร้อมเชิดก็เลยแบบอยากมอบแบบ my version of เพลง Get Ready to Go Out ให้คนอื่นด้วยใช่ค่ะ
อ่า เพราะฉะนั้นคือเพลงเนี้ยน้องเมย์ก็จะเห็นภาพคนเปิดฟังก่อนไปเที่ยว
ใช่ค่ะ
เพราะมันเป็นเพลงที่แบบเหมือนกับไฮป์ขึ้นใช่ไหม
ใช่ใช่เลย ค่ะ
If You Can เนี่ยเป็นเพลงที่ถ้าคุณผู้ฟังไปฟังเนื้อหานะคะ ต้องบอกเลยว่ามันมีความแบบเซียวซ่า แล้วก็ทำให้รู้สึกว่าแบบเป็นผู้หญิงมั่นความ woman empowerment น่ะสูงมาก อยากจะรู้ว่าทำไมทำไมถึงแบบเน้นตรงนี้ไปให้กับเพลงนี้ค่ะ
อืม เพราะรู้สึกเหมือนกับ especially ตอนหนูอยู่ที่อังกฤษอะค่ะตอนหนูกับแบบเพื่อนสาวๆจะออกไปแบบ
อ่ะ
go anywhere อะเราจะรู้สึกแบบสายตาแบบมองแรงของคนอื่นหรือว่าแบบจะแบบชชอบห่วงว่าอ๋อคำพูดของคนนี้คนนี้คนนี้
อ่า
or like
อ่า
whatever ก็เลย อยากแบบสร้างสร้างเพลงขึ้นมาที่แบบ ไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นเรามั่นใจในตัวเอง ไม่ว่าเราแบบออกจากบ้านใส่อะไรแต่งหน้าแบบไหนทำผมยังไงเรามั่นใจอยู่แล้ว
อ่ามันเป็นแบบนั้นจริงๆค่ะคุณผู้ฟังคือ
ใช่ ค่ะ
If You Can เนี่ยถ้าคุณผู้ฟังได้ฟังเนื้อหานะคะก็จะรู้สึกถึงความมั่นใจที่น้องเมย์พยายามส่งออกมาแล้วใน เอ็ม วี เนี่ยต้องบอกเลยว่าโอ้โหมีหลายลุคมากเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ
มีทั้งลุคเป็น cowgirl มีทั้งลุคแบบเหมือน
Yeah
glam up แล้วก็มีลุคหนึ่งที่เพิ่งชอบมากคือลุคหล่อ
อือหือ Yeah
ทำไมทำไมเราถึงอยากมาเป็น way แบบลุคหล่อเลย
อืมโอเค
มันไม่ใช่สาวหล่อนะมันคือลุคหล่อ
อือหือ story time ก็คือแบบมีฮาโลวีนปีที่แล้ว
อ่ะ อือ
ที่หนูตัดสินใจว่าจะแบบแต่งตัวเป็นผู้ชายดีกว่าแบบตลกตลกขำขำแบบวาดแบบหนวดใส่เสื้อกล้ามเป็นแบบกางเกงแบบ
เอาทำไมอ่ะ
baggy jeans แล้วก็วันนั้น ดี เอ็ม หนูแตกเลยอะคือมีแต่คนแบบทักมาว่าเฮ้ยหล่ออะหล่ออะแบบก็เลยแบบตั้งแต่นั้นหนูสร้างแบบ
จริงเหรอคะ ใช่
alter ego ขึ้นมาชื่อว่า Chad ชาติ ชาติชาติเพื่อชาติครับ
ชาติ
yeah
สวัสดีค่ะชาติโอ้ชื่อแมนมากเลยอ่ะแชทแล้ว
<laughs> yeah Chad
แชทแชทนี่เป็นชื่อที่เอาจริงๆถ้าฟังก็จะดูแบบเป็น bad boy หน่อยๆด้วยนะ
yeah
Hi I'm Chad อะไรเงี้ย
ใช่แต่ใน เอ็ม วี นั่นคือเมที
เอ๊ะ
yeah
ทำไม อ่ะ
because you have MellaMay and Meti
อ๋อคือเราล้อชื่อเฉยๆ
yeah ใช่คือแบบตอนแรกแบบ
หรือว่าจริงๆเมทีแตกต่างจากชาติยังไง
เมทีก็ใส่สูทมีการแบบเออไม่เขาก็เหมือนกันหมดแหละ
เขาก็เหมือนกันหมดแหละแต่ว่าเพิ่งบอกได้เลยนะคะว่าสิ่งหนึ่งที่เขาเหมือนกันมากๆคือเขาหล่อแล้วคือน้องเมย์ก็สวยเพิ่งก็เลยงงว่าอืมอืมยังไงแล้วอะชอบการแต่งเป็นลุคเมทีที่สุดใน
อืม <laughs>
เอ็ม วี นี้หรือเปล่าคะหรือว่าชอบเป็นลุคอื่น
น่าจะชอบมากที่สุดเพราะว่าได้ยืนกับสาวสวยๆด้วยค่ะ
อ่าใช่ถ้าคุณผู้ฟังอยากจะรู้ว่าแบบ
อืม ใช่
สาวสวยขนาดไหนที่ยืนอยู่กับคุณเมทีใน เอ็ม วี นั้นนะคะก็ต้องไปดูกันตอนนี้ก็แอบเห็นว่าโอ้โหยอดวิววิ่งมากเลยนะเพลงเนี้ย
ใช่หนูก็เพิ่งแบบเช็คในรถด้วยคือจริงๆหนูแบบเช็คตอนปล่อยวันแรกอะค่ะแล้วก็ปล่อยไว้เลยแบบให้ให้ let it let it do its thing ให้มัน run ของมันเองแล้วก็เพิ่งเช็คในรถเมื่อกี้แบบ over
ใช่
ร้อย เค views แล้วหนูแบบโอ้หนูก็หันไปแบบหาพี่
ใช่
manager ของหนูแบบฮะ
ฮะ
ตั้งแต่ไหนอะ
เราก็ต้องบอกว่าปล่อยออกมาแค่หกวันเท่านั้นเองนะคะยังไม่ครบอาทิตย์ดีเลยนะเพราะว่าเพลงเนี้ยตั้งล้านวิวแน่
ใช่ ค่ะ ใช่ ค่ะ อู้สาธุ hope so
ๆต้องรีบเข้าไปช่วยกันปั่นนะเอาใจช่วยน้องเมย์กันด้วยนะคะอยากจะรู้ว่าปีนี้ค่ะมีโปรเจกต์อะไรที่แบบสามารถแง้มๆให้กับชาว Smooth ฟังได้ไหมจะมีอัลบั้มไหมหรือว่าจะมีเพลงไหนออกมาอีกไหม
อื ม ก็อยากนะคะแต่แบบหนูบอกทุกคนได้เลยว่าเมย์รู้ว่าจะมีเพลงออกมาแน่แต่ยังไม่รู้ว่าจะออกมาแนวไหน
อ้าว
เพราะตอนนี้มีแบบ many ideas แบบ country ไหม
อู้
rock เลยไหม
โอ้โห นี่เรียกได้ว่ามันก็เหมือนใน เอ็ม วี เนอะเรามีหลากห่ลายบุคลิก
ใช ค่ะใช่ใช่ใช่
หลากหลายเพลงที่กำลังเลือกอยู่
ใช่ค่ะแล้วก็เป็นคนที่แบบฟังเพลงตามอารมณ์ด้วยก็เลยได้แบบเปิดหู to แบบ many styles ด้วยค่ะ
อ่าแต่สิ่งหนึ่งที่เพิ่งมั่นใจได้แน่นอนคือเพลงเหล่านั้นน้องเมย์เขียนเองหมดเลย
ใช่ yes
อ่าก็เดี๋ยวเราจะไปฟังเพลง Go เอ่อ If You Can กันแล้วนะคะ อยากจะให้น้องเมย์เนี่ยร้องให้ฟังสักนิดนึงได้ไหมคะ
โอเคเดี๋ยวหนูร้องเป็นทำนองด้วยเนาะ
อู้
เพราะว่าถ้าหนูไม่ร้องเป็นทำนองมันจะอ่อมค่ะ
อุ๊ยไม่มันไม่อ้อมอ่ะ
โอเค <coughs> Two more shots and she still won't go home with you. Yo, home with you. Da-da, da-da. Two more shots and she still won't go home with you. Hey, home with you. Mm. Catch me if you can, catch me if you can. If you've got a plan, catch me if you can. เอ้
โอ้โหคุณผู้ฟัง
ไปฟังกันต่อนะคะ
อ่าเราไป
หนูไม่ spoil
อ่าขอช่องทางติดต่อก่อนก่อนที่เราจะไปฟังกัน
โอเค
ติดตาม MellaMay ได้ที่ไหนคะ
ก็ ฝาก stream เพลงหนูบนแพลตฟอร์มทั่วไปนะคะ แล้วก็ถ้าสนใจไปดูมิวสิกวิดีโอก็ดูได้ที่ YouTube TeroMusic ค่ะ แล้วก็ ไอ จี กับ TikTok ส่วนตัวของหนูก็คือ MellaMay Official ค่ะ ก็ M E L L A M A Y Official ค่ะ หรือว่าขอกับ ดี เจ พึ่งได้เลยค่ะที่ Smooth หนึ่งศูนย์ห้าจุดห้า
วันนี้ขอบคุณ MellaMay มากๆเลยนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
รอฟังซิงเกิลต่อไปแล้วนะ
อุ๊ย
ชอบมาก คือดู เอ็ม วี แล้วก็แบบ เพราะเราก็ต้องดูก่อน แล้วเราก็แบบ